แอฟ ทักษอร ปล่อยโฮกลางรายการหลัง หมอกฤตไทเสียชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอ เมื่อวันนี้ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อคุณหมอ ได้ประกาศข่าวเศร้าหลังลูกชายเสียชีวิต โดยโพสต์ระบุข้อความว่า เดินทางปลอดภัยครับ ลูกชายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้ดีวะ และในโซเชียล หมอกฤตไท คุณหมอป่วยมะเร็งปอดได้เคลื่อนไหวก่อนเสียชีวิตเมื่อห้าวันที่แล้ว โดยคุณหมอกฤตไทได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก เป็นภาพแต่งงาน ระบุข้อความว่า พี เอ็ม เค ที เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีนชี่ชัปปี้ ขณะที่เพจสู้ดีวะเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้แชร์ภาพแปรอักษรจากเพจโรงเรียนนักเรียน สวนกุหลาบเป็นครั้งสุดท้าย ต้องบอกว่าล่าสุด แอฟ ทักษอร นางเอกรุ่นใหญ่นั้นก็ได้ปล่อยโฮกลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง หลัง หมอกฤตไท เสียชีวิต โดยแอฟ ทักษอร นั้นได้อ่านข่าวและบทความของคุณหมอกฤตไทที่เคยโพสต์ไว้ ก่อนที่เธอนั้นร้องไห้ออกมากลางรายการ และกล่าวทิ้งท้ายว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีประโยชน์ได้ขนาดนี้ คือช่วงสุดท้ายในชีวิตเรายังสร้างประโยชน์ให้คนอื่น ขอบคุณ แชร์ข่าวสาวสตรอง